สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในหน่วยของใช้นะคะ เรื่องการทำความสะอาดของใช้ชั้นอนุบาล วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาดูวิธีการทำความสะอาดของใช้กันค่ะว่าเราควรจะทำอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ เรามาท่องคำคล้องจอง ของใช้ต่างๆ เมื่อเราใช้เสร็จ ควรซักตากเช็ด ล้างให้สะอาด ของใช้ต่างๆ เมื่อเราใช้เสร็จ ควรซักตากเช็ด ล้างให้สะอาด ที่มาระวีวรรณวิมุตตยนค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูของใช้นะคะ แล้วก็การทำความสะอาดกัน แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ เราควรทำความสะอาดโดยการที่ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้ง ของใช้ต่อมานะคะก็คือ แก้ว จาน ชาม ช้อนนะคะ เราควรนำไปล้างด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะคะ หรือที่เราเรียกว่าน้ำยาล้างจานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือเสื้อผ้านะคะที่เราใส่แล้วนะคะ เราควรนำไปซักแล้วก็ตากให้แห้งค่ะ เพื่อที่เสื้อผ้าของเราจะได้ไม่มีกลิ่นอับนะคะ ต่อมาชั้นหนังสือและชั้นวางของต่างๆนะคะ เราควรทำความสะอาดโดยการปัดฝุ่นและเช็ดถูให้สะอาดนั่นเองค่ะ รองเท้านะคะ เวลาที่เราใส่รองเท้าเสร็จแล้วนะคะ เราต้องเช็ดถูทำความสะอาด เพราะรองเท้าอาจจะมีการเปื้อนดินนั่นเองค่ะ ของใช้ต่างๆนะคะ เราควรทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ และทำอย่างถูกวิธี เพื่อรักษาสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ให้ใช้ได้นานๆ และช่วยประหยัดเงินในการซื้อใหม่ด้วยค่ะเด็กๆ
ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำแบบฝึกทักษะกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูค่ะทำความสะอาดของใช้อย่างไรทำความสะอาดของใช้อย่างไร เขียนคำตามรอยปะและลากเส้นโยงภาพ วิธีการทำความสะอาด ของใช้กับภาพของใช้ให้สัมพันธ์กัน เขียนคำตามรอยปะและลากเส้นโยงภาพ วิธีการทำความสะอาดของใช้กับภาพของใช้ให้สัมพันธ์กัน เดี๋ยวเรานะคะจะมาเขียนคำตามรอยเส้นปะกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาลากเส้นโยงภาพค่ะ เราไปดูที่คำแรกเลยค่ะ เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมานะคะ แล้วก็เขียนตามรอยเส้นปะไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูนะคะ ซัก ซัก เรามาดูคำที่สองค่ะ เช็ด เช็ด และคำสุดท้ายนะคะ ล้าง ล้าง เด็กๆมาสังเกตที่รูปภาพค่ะ รูปแรกนะคะจะเป็นรูปของคุณแม่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีลูกกำลังช่วยกันซักชุดนักเรียนอยู่นะคะ รูปที่สองค่ะจะเป็นรูปของคุณพ่อแล้วก็เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ เก่งมากค่ะกำลังเช็ดรองเท้าให้สะอาดอยู่ และรูปสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นรูปของการล้างแก้วล้างแปรงให้สะอาดใช่ไหมคะ เรามาดูที่รูปภาพค่ะตรงกลางนะคะ รูปแรกค่ะจะเป็นรูปของชุดนักเรียนค่ะ รูปที่สองค่ะจะเป็นรูปของรองเท้านักเรียนค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือรูปแปรงสีฟันนั่นเองค่ะ เรามาดูที่คำแรกเลยนะคะ เด็กๆนั่นก็คือคำว่าซัก ซัก เอ๊ะแต่ว่าเราจะซักอะไรดีคะ ระหว่างเราจะซักชุดนักเรียน รองเท้าหรือว่าแปรงสีฟันคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เราก็จะต้องซักชุดนักเรียนนั่นเอง เด็กๆเห็นจุดสีเขียวใช่ไหมคะ เราจะลากจากคำนะคะ ไปหารูปภาพค่ะ เรามาดูที่คำที่สองเลยค่ะเด็กๆ เช็ด เช็ด แต่เอ๊ะเราจะเช็ดอะไรดีคะ ระหว่างเราจะเช็ดรองเท้าหรือว่าเราจะเช็ดแปรงสีฟันคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เราก็ต้องเช็ดรองเท้าให้สะอาดใช่ไหมคะ เราก็จะลากจากคำไปหารูปภาพนะคะ และคำสุดท้ายค่ะเด็กๆ ล้าง ล้าง เห็นไหมคะ แล้วก็จะเหลือแค่รูปเดียวแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือการล้างแปรงสีฟันให้สะอาดนั่นเอง เด็กๆก็จุดนะคะจากคำไปหารูปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกในวันนี้นะคะ จะเป็นการเขียนตามรอยเส้นปะแล้วก็การลากเส้นนะคะ ให้สัมพันธ์กัน เด็กๆอย่าลืมสังเกตด้วยนะคะ ว่าเด็กๆโยงเส้นแล้วก็เขียนตามรอยเส้นปะตรงแล้วก็สวยหรือเปล่าเอ่ยเมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกเสร็จกันเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ด้วยนะคะ
เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกทักษะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งเป็นรูปภาพนะคะ เข้ามาในไลน์กลุ่มของน้องอนุบาล คุณครูแล้วก็เพื่อนๆรอชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ